สวัสดีครับวันนี้ผมกับรายการ BCG Cat Gaming นี่พบกับผมกับรายการ BCG เฮ้ยไอ้เหี้ยพลาดพลาดแปลกแปลกแป๊บนึง
ใครครับ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมกับรายการ BCG Cat Gaming วันนี้พบกับผม กับต้าครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Tail Runner กับคุณแม็กครับ สวัสดีครับคุณแม็ก
ครับ ครับสวัสดีครับจริงผมอัดตั้งนานแล้วเนี่ย
วันนี้เรา วันนี้เราจะมา ทายคำถามอะไรกันดีครับ
ผมถามอะไรครับการ์ตูนอีกรอบเปล่า
จะดีเหรอครับ
เอานี่แล้วกันนะเอาที่ผมร้อง ไม่เคยฟังเพลงเลยนะข้าเป็นคนที่ฟังเพลง
ผมก็ไม่เคยฟังเพลงครับ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวข้าแพ้อันนี้แล้วกัน
โอ้โหภาพยนตร์นี่
ไม่เคยดูหนังเหมือน
ไม่เคยดูหนังเลย
กัน แต่อยากถ่าย
ได้ข่าวว่าคุณชอบดูหนัง AV ไหมครับ
ไม่เคย อืมไม่ใช่ครับนั่นคือคุณครับอย่าหา สารแน่เออใครอ่ะ
ไม่รู้ครับกูตอบมั่วครับ
ใครวะ อันนี้หรือเปล่า
บ้า
โอ้โหมือปืนทำไมตาถูกอ่ะ
ผมตอบมั่วครับผมไม่เคยดู
ทำไมตาเป็นคนนี้อ่ะ
โกธยม
กลัวจะ
โกธเกะ
กลัวจะ เอาในเรื่องเคยโอ้ยพอเหอะ ยอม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  กดกดไปละ เอาถูก
อืม นึกว่าวันนี้จะเป็นวันของผม
ตอนที่สามภาพยนตร์ประเภทใดนะอ้าว อันนี้หรือเปล่า ต้องใช่แน่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่มั่วเนี่ยนี่มั่วแล้วเนี่ย
ๆเรียบร้อยครับแอนิเมชัน
ทำไมไม่เคยบอกกันบ้างวะ
ไม่ใช่เป็นแปลงการ์ตูนครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
อันนี้
ภาพยนตร์เรื่องตำนาน
อันนี้ดูบ่อยครับตอนภาคสองนี่สวีวีวีเลย
พระนเรศวรมหาราชในโลกกี่ภาค มีทั้งหมด สองภาคครับ
เนาะ
ผิด สี่ภาค ทำไมต้าคนนี้อ่ะไม่เคยแบ่งนะ ส่วนเรื่อง
ฮะ
Resident Evil มีชื่อภาษาไทย
โอ้โหแม่ง ไม่รู้ก็ ฆ่าตัวตายแล้วบวชใหม่ไป
โอ้ย
อืม
A Christmas Carol มีชื่อภาษาไทยว่าอะไร
กูจะไม่รู้เหรอไอ้สัส ไม่รู้ครับ คิดมัด
เยี่ยม
คิดมัดมันก็ไปคิดมัดดิ
โอ้ต้ารู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ ไม่คิดมัด
โหต้าเก่งภาษาอังกฤษมันนี่มา ภาพยนตร์เรื่องห้าแถว เดา ไม่ไหวแล้วไม่รู้ เออ
อื้อหือบ้าเจ้า
บอกแล้วเปลี่ยนคำถามทำไม โอ้ ต้องเปลี่ยนด้วยตอบภาพยนตร์เรื่อง
อะไรวะ
The Space Battleship ยามาโตะ เป็นภาพยนตร์เหตุใดต้องอันนี้แน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวมาตกบ้านป้ามึงชื่อภาษาไทยเหรอสัตว์
จริงๆอะ ญี่ปุ่นเนี่ยคืออยู่ในบอล แน่นอนภาพแอนิเมชัน อะไรอะฟาเชตอเวลอตดี้เซนแซมตัวเอกของเรื่องภาษาจีน
เป็นตัว เป็นหมูแล้วกันนะ บ้า ผิด
อ้าว อะไรอะบอกกับหนูไม่ตอบ ห้าวแห้งตอนไม่เคยดูอะ
ตอนห้องเตียงรวมทำไม ตัวเอกถึงต้องไปนอนโรงพยาบาล
ทำไมอะเป็นว่าอะไร
เพราะ เพราะไม่รู้อะครับ
อ้าวขาหัก
กูไม่เคยดูอะครับ
ไม่เคยดูเหมือนกัน ภาพยนตร์เรื่อง Virgin Snow เป็นภาพยนตร์ รวมทุนสร้างระหว่างประเทศไทย
น่าจะเป็นไทยกับลาวนะครับ
Virgin Snow
ไทยกับลาวนั่นแหละ
หรือเปล่า
นี่
<laughs> ไทยลาว
ไทยลาว
แล้วว่าไทยลาวทำไมคนละตัวอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะครับ
ตัวละครหน้า อะไรตัวละครนำของภาพยนตร์เรื่องไอรอนแมนชื่อว่าอะไร ชื่อว่าเวอร์คิวลี่ครับ
โบคิวลี่ครับ
จริงๆครับ เวอร์คิวลี่
ครับผม
ถ้า
ครับแป๊บหนึ่ง
แฮปปี้ฟีทเป็นภาพยนตร์ประเภทใดน่าแฮปปี้ฟีท
หนึ่ง แฮปปี้ฟี
มันคืออะไรอ่ะ
กูมั่วแล้วกัน
แบบนี้แล้วกัน เฮ้ยหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยหรือว่ายังไงดี บายบายพี่น้องปิด อันนี้โอ้โหไปแหะ ไม่เคยดูอ่ะก็เลยไม่รู้อ่ะ แฟนในหนังนางเอกฆ่าสัตว์ไปกี่ตัว ฮะอะไรอ่ะ
เอ้ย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 กูมั่วแล้วกูมั่วแล้ว
ตาอย่าทำตัวอย่างงี้ดิ
เอ้ยเอ้ยมั่วยังถูกเลย
เอาถูก โอ้ยทำไมถูกมันถูกพร้อมกัน
ข้อสุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาตัดสิน
เรื่องโซลเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไร เอ๊ะมันเคยเห็นชื่อที่ไหนเลย
อืม โซอีเตอร์ป่ะน่าจะเป็นแบบ
โซล มันแปลว่าเลื่อยหรือเปล่า
อุ้ย
นาน
โอ้ย โอ้ยมึงมาตอบอะไรเหมือนกูเนี่ยฮะ
เท่ากัน เวลามั่วนี่ก็ถูกพร้อมกันนะ
ครับ
เวลาไม่ถูกนี่ก็ไม่ถูกหรือเปล่า
โอเคเราก็มาต่อเรื่องกีฬาเลยมา
ลูกขนไก่เนี่ย โอ
เราต้องวัดน้ำหนักเราต้องวัดน้ำหนักจากลูกไก่แล้วคูณปริมาณจากแม่ไก่หารด้วยเศษส่วนของไข่แล้ว
้ตาใครวัดเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า
บ้า
ถูกโอ้ยเก่งจริงๆเลยคนคนนี้ ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องมี
จะต้องมีลักษณะแบบใดฮะ
ลักษณะไง
Table
ฮะเทเบิลเทนนิสเหรอ มันต้องเป็นลักษณะ
เอามันแบบหกเหลี่ยมมาตีแล้ว
เหลี่ยมครับ
<laughs> ทำไมตีแล้ว
แรกแน่ ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคนเล่น
หากทำผิดในกรณีดัง ดึงหน้ากากตั้งใจไม่ตั้งใจ อะไรคือดึงหน้ากาก
ไม่รู้ดิ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เอ้าตอนแรกก็โอ้โห
โอ้ยไม่สบาย
<laughs> อย่าเลยติกวิทยาของทีมฟุตบอลใดอ้าวฟุตบอล
ก็คงต้องจำจี้มะเขือเปาะแปะนะครับ
เดเลติกอะ ไม่ได้ครับต้องบนของนี้แน่นอนเลยครับ
โง่ไอ้
ถูกพร้อมกันอีกแล้ว
ขนาดนี้ผมสุ่มนะครับ
ทำไมมาถูกพร้อมกันนะ MVP หมายถึงอะไรครับ
MB นี่จะหมายถึงเพลงหรือ P ก็หมายถึงหยุดนะครับ
ฮะ
P ก็เป็นว่าพาร์ทว่าหยุดก็คือเพลงหยุด ก็วิ่งเร็วน่าจะนะ
ไม่ใช่ <laughs> คันนึกว่าตัวเอ็มมันแปลว่า move power
ET นี่
อักษรย่อ TE หมายถึงผู้เล่นตำแหน่งใด อ้าว มันคืออะไรอะกีฬาอะไรอะ
กูจะไม่รู้เหรอว่ามึงเป็นคนเลือกมากีฬามึงบอกมึงเทพอ่ะ
<laughs>
ทำไมมึงต้องทำตามกูด้วยเนี่ย
บอกแล้ว ไม่ <laughs> ไมเคิลจอร์แดนหรือชื่อเต็มๆว่าอะไรอ้าว ไมเคิลอะไรอะ ปีเตอร์เปล่า
โอ้พลาดกันคนละอันสองอัน
เจฟเฟรย์ เจฟเฟรย์ <laughs> ก็เราผิดนี่ผิดพร้อมกันเวลาถูกก็ถูกของใน NBA ทีม <laughs> เอสตาทีมบลูมันเป็นลักษณะเป็นยังไงอะไรยะ ใจเย็นดิ โอ้โหเห็นไหม
อืม
ว่าเราถูกมันถูกพร้อมกัน
โอ้โห
เอออย่างนี้แหละลุ้นหน่อยโอ้โหเดี๋ยวยำทีมคือสีอะไรครับ สีส้มครับ
สีเขียวไงสีเขียว
เชื่อผมดิ ผมชอบสีส้ม
ผมชอบสีเขียวอะ
สีส้มอ่ะ เห็นปะ
<laughs>
ขาวม่วงเหลืองขาว ตอบอะไรกันเนี่ย ดรอปคือการตีลูกแบบใดครับ
ฮะ อืม
เทเบิลเทนนิส drop แบบ แปลตามภาษาอังกฤษนะใช่ป่ะ อ้าวใช่ด้วย
บ้า
แปลตามภาษาอังกฤษ กดึกกริกการจับไม้แบดมินตันเราถูกต้อง ตัววิธี เล่นเล่นแบบไม่เคยจับ จับแบบใดอะ ตาสงสัยนี่จะนิ่งเงียบแบบ
อะไรครับ
แสดงว่าเขาต้องเตรียมแผนการอยู่แน่ๆอ้าว
เมื่อ กี้
V shape เมื่อกี้ก็ดู V shape ระยะเวลาของการแข่งขันแบ่งเป็นกี่ครั้งกี่ครึ่ง อ้าวแข่งอะไรอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
กี่ครึ่งอะ แข่งอะไรอะอ้าวถูกอ้าวฟุตบอลแน่นอนครับ ฉายานกเขาแมวเป็นฉายาของทีมฟุตบอลในอะ
กูจะไปรู้หรอกกูไม่เคยดูฟุตบอล
นก ไม่
โอ้
พี่เด็กอะไรอะ เชลฟิลเวนเดอร์เดย์
อ้าว
นี่แหละครับ สหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติมีชื่อย่อภาษาอังกฤษว่าอะไร
น่าจะมี BBM นะ
อะไร
DJ โอ้ยมั่วยังถูก
โอ้โห ถูกอะอะไรอะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับ
มั่วยังถูก คำถามสุดท้ายแล้วครับคุณแม็กครับ
หากทีมไม่สามารถทำระยะได้10 หลาในสี่ครั้งจะเป็นอย่างไร
เย้
โอ้โหแพ้แล้ว
ชนะชนะเว้ย
อะไรวะ
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สุดท้าย